เรื่องภาษา คำว่าสงฆ์ในทางธรรมมีความหมายถึงผู้ที่เจริญอริยมรรค มรรคแปดสำเร็จถึงขั้นพระโสดาบัน คืออริยมรรคพ้นโลก ความเห็นผิดเช่นสักกายทิฏฐิ เห็นผิดกายใจ นึกว่าตนวิจิกิจฉาสงสัยไตรสรณคมไม่มี แจ่มแจ้งความพ้นทุกข์พร้อมนี้ท่านเรียกว่าอริยสงฆ์ ที่เราสวดมนต์ว่าสุปฏิปันโน ศาสนาตัวสำคัญแท้คือมรรคสี่ คือโสดามรรค สกิทาคามรรค อนาคามิมรรค อรหันตมรรค ผลสี่ คือโสดาผล สกิทาคาผล อนาคามิผล อรหัตผล พระนิพพานหนึ่ง ที่เรียกว่านวโลกุตรธรรมนี่คือตัวพระพุทธศาสนา ตัวทำลายกิเลสเด็ดขาดไม่ใช่เพียงแค่เรียกเอา คิดเอา แล้วก็ถือเป็นพุทธบริษัท พระสงฆ์ถ้าทางพระวินัยหมายเอาภิกษุธรรมดา ถ้าสงฆ์ครบสี่องค์ สงฆ์สมบูรณ์สามารถทำสังฆกรรมได้ เพราะฉะนั้นความหมายพุทธศาสนาต้องมีในพระไตรปิฎก หรือในพระธรรมวินัยเท่านั้น นี่เรียกว่าพระบัญญัติเป็นภาษาบาลี คือต้องแปลตรงตามพระพุทธเจ้าแสดง ไม่มีการมาตีความหมายเอาเอง ฉะนั้นตัวอย่าง อย่างสังฆกรรมต้องเป็นไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้า คืออย่างท่านที่ถวายให้ท่านแก่สงฆ์ครบสี่รูปขึ้นไป จะนิมนต์มาโดยรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม มีลักษณะพิเศษ คือเป็นบุญมหาศาล ท่านแสดงไว้ในอานิสงส์ทานคือ อานิสงส์ให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉาน อานิสงส์ให้ทานแก่คนทุจริต อานิสงส์ให้ทานคนมีศีลธรรม อานิสงส์ให้ทานแก่พระสงฆ์ธรรมดา อานิสงส์ให้ทานแก่พระอริยเจ้า นับแต่ขั้นพระโสดาบันขึ้นไปจนถึงขั้นถวายทานแด่พระพุทธเจ้าเอง สมมุติว่าท่านเหล่านั้นก็ห้าด้วย100 เท่าขึ้นไป แต่อานิสงส์ทานที่สูงกว่าถวายทานแก่พระพุทธเจ้าก็คือ สังฆทาน และทานที่ถวายที่อยู่ที่พักแก่พระสงฆ์ ที่มาจากที่ต่างๆมาจากหนทางไกล และที่พิเศษ ก็คือรักษาภิกษุป่วยไข้ อานิสงส์มากกว่าถวายภัตตาหารแก่องค์พระพุทธเจ้า ฉะนั้นคำว่าสงฆ์จะแปลแค่คำว่าหมู่ไม่ได้ ศัพท์อื่นก็เหมือนกัน ความหมายนั้นต้องเป็นความหมายที่มาจากพระหฤทัยพระพุทธเจ้า เป็นบริสุทธิ์ไม่ใช่ความหมายของปุถุชน ต่อให้พรหมก็ยังมีขันธ์ห้าหลง ยังไปไหนไม่รอด ยังหมายรวมอยู่ในปุถุชนทั้งนั้น เพราะสักยทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิ กายใจมืด เป็นหัวอวิชชาถือขันธ์ห้า กายใจเป็นเราเป็นเขาว่าคงที่ ความหลงทำให้การลงมือทำก็ไปจากตัวนี้ ไม่ว่าจะดี จะหลงดีหลงชั่ว ก็ที่นี่แหละ เพราะฉะนั้นผลของจิตมืดมันก็ให้ผลอยู่เรื่อย ก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่เรื่อย อริยสัจทุกที่หนึ่ง สรุปแล้วอยู่ในอุปทานขันธ์ห้า คือตัวทุกข์แท้ ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงในพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร คิดพูดทำหลงหลงโง่โง่ มันก็เป็นทุกข์ อริยสัจจะทุกข์ นอกจากองค์พระพุทธเจ้าผู้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ก็ไม่มีใครสามารถทำได้ทรงชำระความมืดด้วยอำนาจอริยมรรคเป็นแสงสว่าง อย่างผู้มีศีลห้าบริสุทธิ์ เป็นอนิตยบุคคล จะพ้นทุกข์ในเวลาไม่ช้า คือไม่เกิน7 ชาติ อยู่ระหว่างเทวดากับมนุษย์ แต่ถ้าขยันปฏิบัติภาวนาก็จะเป็นเอกพีชี คือเหลือเกิดอีกเพียงชาติเดียว มาสมัยนี้เกิดมาแปลคำว่าสงฆ์แปลว่าหมู่ หมู่นอนหมู่อะไรงั้นสิ ถ้าแปลแบบนี้เอาอะไรให้นอนกิน ก็เป็นสงฆ์เท่านั้นแหละ นี่ต้องระวังมาก ทางพระท่านเรียกว่ากล่าวตู่ พระพุทธองค์นี้เป็นบาปหนักมาก ทำไมบาปมาก ก็เพราะทำให้คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด เป็นเรื่องที่เสียหายมาก